กฎแห่งกรรม เรื่อง ชีวิตนี้มีค่า ปรัชญาเรื่องชีวิต คำสอนโดยพระธรรมสิงหบุราจารย์ ชีวิตของมนุษย์เรามีสองระดับ คือระดับแรกได้แก่ความเป็นอยู่ของร่างกาย สูงขึ้นไปอีกระดับหนึ่งก็ได้แก่ความเป็นอยู่แห่งผลงานที่ได้กระทำไว้ ชีวิตระดับแรกคือความเป็นอยู่ของร่างกายนั้น มีอันเดียวหาอะไรมาแทนอีกไม่ได้ และมีเวลาอยู่น้อยที่สุด ประเดี๋ยวเดียวก็ถึงวาระสุดท้ายที่จะต้องจากโลกนี้ไปสู่สภาพเดิม มาจากที่ไหนก็ไปที่นั่น มาอย่างไรเป็นอยู่อย่างไรก็เป็นอย่างนั้น ด้วยเหตุดังนี้ ผู้เห็นคุณค่าของชีวิตจึงได้พยายามพัฒนาชีวิตนี้ให้เป็นชีวิตที่เป็นชั้นสูง ชีวิตชั้นสูงก็คือเป็นชีวิตที่หาค่าไม่ได้ ได้แก่ความดำรงอยู่ของผลงานที่ทำแล้ว ตามพระพุทธภาษิตหนึ่งที่ว่า กัมมังวิชาจะธัมโมจะ สีลัง ชีวิตมุตตมัง ชีวิตที่ได้ปฏิบัติด้วยวิชาและคุณธรรม เป็นชีวิตระดับสูงของคนที่มิอาจประเมินค่าได้ ความเป็นคนที่แท้จริงเกิดจากชีวิตระดับสูง เพราะชีวิตระดับต่ำนั้น นอกจากคนแล้วสัตว์ทั้งหลาย มันก็มีเหมือนกัน เพราะฉะนั้น การช่วยตัวเองไม่ใช่การปฏิบัติงานของคน มีภาษิตจากพุทธศาสนาฝ่ายมหายานกล่าวไว้ว่า คนช่วยตนเองไม่ได้เป็นคนเลวที่สุด คนช่วยตัวเองได้ไม่ใช่คนเลวแต่ก็ไม่ใช่คนดี เป็นคนธรรมดา คนที่ช่วยคนอื่นได้เป็นคนดีธรรมดา คนที่ช่วยส่วนรวมได้เป็นคนดีที่สุด ฉะนั้นถ้ามีคำถามว่า มนุษย์เราเริ่มเป็นคนเมื่อไหร่ ต้องตอบว่า เมื่อช่วยคนที่ควรจะช่วยได้ และเป็นคนประเสริฐ เมื่อช่วยส่วนรวมได้ นี่เป็นปรัชญาเรื่องชีวิต ท่านสาธุชนทั้งหลาย ตลอดจนครูบาอาจารย์และนักศึกษา กรุณาเน้นตรงนี้ เพราะคนไทยเรานั้นจำนวนไม่น้อย เห็นจะกว่าร้อยละแปดสิบที่มีความเข้าใจว่า เกิดมาแล้วเป็นคนเพื่อช่วยตนเองเท่านั้น การรู้จักช่วยตนเองไม่ใช่เรื่องของคนเท่านั้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย มันก็ช่วยตัวของมันเองได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น จึงมีปรัชญาที่ว่าการศึกษาคือการเตรียมชีวิต เพราะการศึกษาของเรานั้นเป็นการสร้างสิ่งที่ต้องการ เป็นการสร้างหลักและวิธีการช่วยตัวเรา เพื่อจะได้ไปช่วยคนส่วนรวมในโอกาสต่อๆไป ดังนั้น ท่านทั้งหลายจึงควรจะพอใจที่พบชีวิตระดับสูงด้วยการทำผลงานให้เกิดขึ้นและดำรงอยู่ต่อไป การสร้างชีวิตระดับสูงเป็นชีวิตที่มีคุณค่านั้น ต้องอาศัยชีวิตระดับแรกเช่นกัน คือร่างกายเป็นต้นทุน อาศัยคุณธรรมสามประการ วิธีการที่เราจะทำร่างกายของเราให้มีประสิทธิภาพ สร้างกำลังงาน สร้างกำลังกาย ให้เกิดประโยชน์ต่อคนอื่น ต่อส่วนรวมได้นั้น ก็โดยมีคุณธรรมสามประการคือ ปัญญา ความบริสุทธิ์ใจ และความกรุณา ร่างกายของมนุษย์เราที่มีปัญญา มีความบริสุทธิ์ใจ มีความกรุณา จะสามารถประกอบกรรมดีทั้งหลายให้เกิดประโยชน์แก่คนและส่วนรวมได้ นี่คือทางดำเนินชีวิตของชาวพุทธโดยทั่วๆไป ร่างกายของเรานี้ถ้าไม่ใช้ด้วยปัญญา ไม่ถูกใช้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่ถูกใช้ด้วยความกรุณา ดูเหมือนว่าจะไม่มีคุณค่าอะไรเลย ตายแล้วเหมือนอารมณ์ในความฝัน บางคนเสียชีวิตในวันนี้ พรุ่งนี้ไม่มีใครนึกถึงแล้ว นึกถึงก็น้อยเต็มที บางคนตายเดือนนี้ เดือนหน้าไม่มีใครนึกถึง ตายปีนี้ปีหน้าไม่มีใครนึกถึง เพราะว่าร่างกายของเขานั้นเหมือนอารมณ์ในความฝัน อารมณ์ในความฝันปรากฏเมื่อกำลังฝันเท่านั้น แต่พอหยุดฝันไม่มีอะไรเหลือเลย ฝันด้วยกันทุกคนนั่นแหละ ฝันว่าได้เงินได้ทอง ฝันว่าเป็นใหญ่เป็นโต ฝันว่ามีความสุขสบายอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอตื่นขึ้นมาหลังจากการเลิกฝันแล้ว ชั่วโมงหนึ่ง สองชั่วโมง ไม่มีอะไรเลยในความฝันที่เหลืออยู่ ฝันว่าได้เงินก็ไม่ได้สักบาทเดียว ฝันว่าเป็นใหญ่เป็นโต ก็เป็นคนเมื่อวานนี้ ที่นอนอยู่บนเตียงนี่เอง ไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่านั้นเลย เพราะฉะนั้น อย่าเป็นคนในความฝัน จงเป็นคนในความเป็นจริง คือเป็นคนที่มีผลงานนั่นเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจากโลกนี้ไป สองพัน กว่าปีแล้ว ก็เหมือนยังมีพระชนชีพอยู่ เพราะผลงานที่ทรงไว้ยังเป็นคุณประโยชน์แก่มวลมนุษย์มากมายยิ่งนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองไทยของเรานี้ ได้รับประโยชน์จากพระพุทธศาสนาที่พระพุทธองค์ทรงประทานไว้มากมาย เพราะฉะนั้น โปรดแสวงหาปัญญา โปรดแสวงหาความบริสุทธิ์ใจ โปรดสร้างความกรุณา เพื่อจะได้ปฏิรูปร่างกาย ที่ทำเพื่อตนเท่านั้น ให้เป็นร่างกายที่ทำเพื่อคนอื่น และเพื่อส่วนรวมต่อไปด้วย เราทั้งหลายมีโอกาสงามอย่างยิ่ง เพราะกำลังช่วยคนที่รอคอยความช่วยเหลือคือ เด็กๆที่น่าสงสารน่าห่วงใยของพวกเรา เด็กของเราเหมือนต้นไม้เล็กๆปลูกในกระถางมันก็ขึ้นในกระถาง ปลูกบนดินมันก็ขึ้นบนดิน ปลูกบนบ้านมันก็ขึ้นบนบ้าน ปลูกห่างมันก็ขึ้นห่าง เด็กของเราก็เหมือนกันเราก็เป็นเช่นนั้น ปลูกความสำนึกอย่างใด เขาก็จะได้สำนึกอย่างนั้นติดตัวเขาไป เพราะฉะนั้น งานที่สำคัญของครูบาอาจารย์ก็คือ อาตมาจึงว่าอยู่ที่ว่าการสร้างความสำนึกให้แก่พวกเด็กๆเมื่อสร้างความสำนึกให้แก่เขาสำเร็จแล้ว วิชาการก็จะหลั่งไหลมาโดยอัตโนมัติ เด็กที่เรียนดีไม่ใช่เพราะมีปัญญาดีอย่างเดียว ปัญญาคนเท่ากันหมด ไม่มีใครน้อยกว่าใครหรือมากกว่าใคร มันเหมือนกันทั้งนั้น บางคนเรียนได้ดีเพราะความสำนึกช่วยเขาได้ บางคนเรียนไม่ได้เลยเพราะเขาไม่มีความสำนึกเรื่องที่เขาต้องการให้สำนึกเลย ขอฝากไว้ด้วยจงพยายามสร้างชีวิตระดับสูงคือความดำรงอยู่ของผลงาน เพื่อคนและเพื่อส่วนรวมจากร่างกาย โดยคุณธรรม นั่นก็คือปัญญาความบริสุทธิ์ใจและความกรุณา ข้อหลักต่างๆเหล่านี้มาจากความสำเร็จของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงมีชีวิตสูงค่าที่สุดจนประเมินกับอะไรไม่ได้เลย เพราะปัญญาเพราะความบริสุทธิ์เพราะกรุณานั่นเอง ปัญญาคือความรอบรู้เรื่องชีวิตมนุษย์ การรอบรู้เรื่องอื่นซึ่งไม่เกี่ยวแก่ชีวิตเราไม่เรียกว่าปัญญา ความรู้ที่เป็นปัญญาคือ รู้ความเจริญรู้ความเสื่อมรู้ความดีรู้ความชั่ว รู้ความได้รู้ความเสีย ตามที่เราทราบกันดีอยู่แล้วรวมอยู่ในหลักที่ว่า รู้มายากับรู้สัจธรรม เรื่องในชีวิตของเรามีอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งคือมายาอีกเรื่องหนึ่งก็คือสัจธรรม คำว่ามายาก็คือสิ่งที่ล่อลวง คำว่าสัจธรรมก็คือสิ่งที่เป็นความจริง อะไรเป็นความจริงอันนั้นเป็นสัจธรรม อะไรที่หลอกลวงตัวเราอันนั้นเป็นมายา เพราะฉะนั้น การศึกษาระดับอุดมศึกษา อาตมาว่าจะให้เป็นอุดมมงคลแก่ชาติบ้านเมืองก็ต่อเมื่อผู้ศึกษารู้จักมายาและสัจธรรมในชีวิต ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว ความหมายว่าการศึกษาอุดม จะเกิดขึ้นได้อย่างไร อุดมแปลว่าประเสริฐสุด ประเสริฐแปลว่าหาที่ติไม่ได้ คือดีทุกอย่างใช้ได้ทุกอย่าง ปัญญาที่จะเจริญได้จริง ต้องรู้จักมายาและรู้จักสัจธรรม มายาชีวิตของเราก็คือ ลาภยศสรรเสริญสุขนั่นเอง เพราะเหตุอะไร เพราะเดี๋ยวหมดเดี๋ยวมาเอาความแน่นอนไม่ได้ เรื่องลาภยศสรรเสริญสุข เหมือนของใช้ในโรงแรม คนเดินทางไกลไปเข้าพักโรงแรม ถ้าค่าเช่าสูงก็ได้ใช้ของดี ถ้าเขาเช่าต่ำค่าเช่าถูกก็ได้ใช้ของที่ไม่ดี ซึ่งเขาก็ว่ากันว่าเดี๋ยวนี้โรงแรมคืนหนึ่งราคาเป็นหมื่นๆก็มีในเมืองไทย จะใช้ของดีของไม่ดีอย่างไรก็ตาม หมดกำหนดเช่าแล้วก็ต้องออกไป คนใหม่ก็มาเช่าต่อไป เราออกเช้าวันนี้บ่ายๆเที่ยงๆ บางทีมีคนมาเช่าใช้ต่อไป เพราะฉะนั้นเราเข้าโรงแรมมีอะไรไปบ้าง ตอนออกก็ต้องมีได้เท่านั้น เอาของโรงแรมติดตัวไปไม่ได้ผิดกฎหมาย ของเหล่านั้นเอาไว้ทำไม เอาไว้ให้คนอื่นเขาเช่าต่อ สิทธิของเราใช้เวลาอยู่ในโรงแรมในเวลาที่เช่าเท่านั้นเอง โลกเรานี้เปรียบเสมือนโรงแรม เราเดินทางมาพัก เราทำงานมากทำงานดี เหมือนเราเสียค่าเช่าสูง ก็ได้ใช้ของดี ลาภยศสรรเสริญสุข มันก็มีมาก เงินเดือนก็สูง เกียรติยศชื่อเสียงก็มาก ถ้าเราทำงานน้อย ลาภยศสรรเสริญสุขก็น้อย แต่จะน้อยจะมากขนาดไหนก็ตาม เมื่อต้องออกจากโรงแรมแล้ว คือหมดลมหายใจไปนั่นแหละ พ้นจากโรงแรมไปแล้ว ไปสู่ที่เดิมของเรา สิ่งต่างๆก็เอาไปด้วยไม่ได้ ใครเขามาทำงานต่อไป เขาก็ได้ใช้ต่อไป ถ้ารู้อย่างนี้แสดงว่ารู้จักมายาแล้ว อย่าหลงลาภยศสรรเสริญสุข เขาให้เราใช้ตามค่าเช่าของเรา สำคัญอยู่ที่ว่าไม่ยอมเพิ่มค่าเช่า แต่จะเอาของใช้เพิ่ม อันนี้ไม่ดีแน่ ไม่ได้ความเป็นธรรมเลย สัจธรรมของความเป็นจริงนั้นมีห้าอย่างด้วยกัน นั่นก็คือความแก่ความเจ็บความตาย ความพลัดพรากจากกัน และความมีกรรมเป็นของตัวตนเอง ทุกชีวิตกำลังแก่กำลังเจ็บกำลังตาย กำลังที่จะพลัดพรากจากกัน กำลังมีกรรมเป็นของของตน เวลาผ่านไปมากเท่าใด ก็ใกล้ถึงเวลานั้นได้มากเท่านั้น เพราะฉะนั้น โปรดสอนตัวเองให้สำนึกความจริงที่ว่า เราต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ต้องพลัดพรากจากกัน และกำลังมีกรรมเป็นของตน ชีวิตนี้จะสุขสงบเยือกเย็นราบรื่น มีกำลังวังชาที่จะทำงานต่อสู้กับเหตุการณ์ทุกอย่างได้หมด สาธุชนทั้งหลาย เราเจอกันเพื่อที่จะต้องจากกัน เราพบกันก็เพื่อรอเวลาที่จะพลัดพรากจากกัน เราได้เพื่อรอเวลาที่จะต้องเสีย เรามีเพื่อรอเวลาที่จะต้องหมด เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเพื่อเวลาที่จะต้องจากไป ความตายนั้นไม่มีเครื่องหมายบอก ท่านทั้งหลายคงจะได้ยินเพื่อนๆเจอกันตอนเช้า ถึงตอนเย็นได้จากไปแล้ว เพราะความจริงมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่แปลกประหลาดพิสดารอะไรเลย ด้วยเหตุดังนี้ อะไรที่เราควรจะทำจงทำเถิด ทำเดี๋ยวนี้ ทำวันนี้ วันของเราคือวันนี้ พรุ่งนี้ไม่ใช่ของเรา เดือนของเรา ปีของเรา คือเดือนนี้ปีนี้ เราเจอกันและไม่แน่ว่าจะเจอกันอีกเมื่อไหร่ คิดเถิด คิดแล้วมันจะพร้อมที่จะสู้ สาธุชนทั้งหลาย คนไม่กลัวซึ่งความตาย มันตายยากนะ คือใจมันสู้ มันพร้อมอยู่เสมอ แต่คนที่กลัวในความตาย บางทีมันตายเอาง่ายๆ เพราะฉะนั้น รู้จักสัจธรรม รู้จักมายา อย่างนี้แล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำงานเพื่องานจะได้ไม่มีปัญหา ไม่ว่างานประเภทไหน ทำงานเพื่อความถูกต้องจะไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาเกิดขึ้นเพราะทำงานเพื่ออย่างอื่น ไม่ใช่เพื่อให้งานสำเร็จเสร็จสิ้นไปเท่านั้น ทำงานตามความถูกต้องได้ชื่อว่ามีความบริสุทธิ์ใจต่องาน ทำงานตามความถูกต้องไม่ใช่ทำงานตามความถูกใจของตนเองนะ ความถูกของคนมันมีสองอย่างคือถูกต้องกับถูกใจ ใครใช้ความถูกต้องก็สบายใจ ใครใช้ความถูกใจก็ลำบาก ความอึดอัดความวุ่นวายในส่วนตัวก็ดี ในหมู่คณะก็ดี มันจะเกิดจากนิยมความถูกใจ ถ้านิยมความถูกต้องแล้วจะไม่มีอะไรเลย ความถูกต้องเอาสิ่งห้าประการมาวัด คือตำแหน่งหน้าที่ ระเบียบแบบแผน คุณธรรม เหตุผล และข้อเท็จจริง ในสิ่งทั้งห้านี้เป็นเครื่องวัดความถูกต้อง แม้แต่แพทย์แผนปัจจุบันเขาวัดไข้ด้วยประหลอด เอาตามรายงานของประหลอดว่าไข้มากน้อยแค่ไหน จะเป็นหมออาวุโสหรือว่าหมอฝึกหัดที่ไหนก็ตาม จะไม่ใช้ความชำนาญหรือประสบการณ์ของตนเองเป็นเครื่องวัดไข้ จะทำสิ่งใดตามตำแหน่งหน้าที่มันก็ถูก ไม่มีหน้าที่ทำสิ่งนั้นอาจไม่ถูก ตำแหน่งนี้ทำอย่างนั้นไม่ได้ มันอาจไม่ถูกทำตามระเบียบแบบแผนที่กำหนดให้มันถูกต้อง คุณธรรมของการทำงานมีสี่ประการคือ ความรับผิดชอบ ความซื่อตรง ความจริงใจ และความสามัคคีปรองดอง ทำงานด้วยคุณธรรมสี่ประการนี้ สบายที่สุดไม่มีปัญหา จะทำอะไรเอาเหตุผลมาวัดกัน ถ้าเป็นไปตามเหตุผลใช้ได้ เอาข้อเท็จจริงมาวัด เหตุผลกับข้อเท็จจริงนั้นอาตมาขอเสนอว่า เหตุผลคือสิ่งที่ควรจะเป็น ข้อเท็จจริงคือสิ่งที่กำลังเป็น เหตุผลใช้ในเบื้องต้นของการทำงาน แต่ในขณะที่เรากำลังทำงาน เราต้องใช้ข้อเท็จจริงว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ความบริสุทธิ์ใจในการทำงานเพื่อส่วนรวมนั่นก็คือความถูกต้อง อย่าถืออารมณ์ของเรา มันจะอาจเป็นปัญหาได้ ประการสุดท้ายต้องมีความกรุณา คือความสงสารเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้าง เรากับเขาต้องอยู่ด้วยกัน เราจะอยู่ได้เพราะเขาอยู่ด้วย เขาจะอยู่ได้เพราะเราสบายด้วย เราสบายเพราะเขาสบายด้วย เพราะฉะนั้น มีเราต้องมีเขา จะมีแต่เราไม่มีเขาไม่ได้แน่ ทุกวันนี้เรามีโรคชนิดหนึ่งคือโรคเบื่อ เบื่อบ้าน เบื่อที่ทำงาน เบื่อโรงเรียน แม้กระทั่งพระก็มีเบื่อวัดเหมือนกัน โรคเบื่อเกิดจากอะไร เกิดจากภายในนั้น การให้เกียรติและให้อภัยกันไม่พอ โรคเบื่อนี้ร้ายกาจกว่ามะเร็งนะ เพราะพอใครเป็นโรคเบื่อขึ้นมาคนหนึ่ง บ้านนั้นจะเซ็งทั้งบ้านเลยทีเดียว อยู่บ้านไม่ได้ คนที่บ้านก็ไม่สบายใจ คนที่ออกไปนอกบ้านก็ไม่สบายใจ มันเป็นมะเร็งแท้ๆ แก้ได้ง่ายไม่ยากเลย เอาอกเขาอกเรามาเปรียบเทียบกันดู ให้เกียรติให้อภัยกันบ้าง แล้วจะได้ความเห็นอกเห็นใจระหว่างกันและกัน การใช้ชีวิตที่มีค่านี้ จากไปแล้วอยู่ที่ไหนใครก็คิดถึง บุคคลดีใช้ชีวิตที่มีค่าอย่างนี้ ไปไหนสะดวกสบาย อยู่ไหนสะดวกสบาย ทำอะไรก็สำเร็จเรียบร้อยทุกประการ ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ